ดอก โอ้ย ดอกนี่มันหลุดหน่อยเนาะ
มันหัก
มันหักนี่ นี่
นี่เดี๋ยวดอกน้อย
ดอกน้อยมันก็มีอยู่นี่ โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะ โอ้ย หมานเห็ดเด้อมัน
นี่เด้อแม่
มันก็จ่งไว้
มาจ่งแล้ว
มันติดกันเลย
มันก็พอได้อยู่ โอ้ย ดอกงาม
เนาะ นี่สิล่ะพี่น้อง
พูนข้างในก็มีจ้ะ
พูนดอกหนึ่งอยู่เทิงโพนพูน มันอยากบานตอนนั้น นี่ ดอกนุ่มๆ เลยจ้ะพี่ ผึ้งเลือดกับแกงแซ่บจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันวันที่ 10 จ้ะพี่น้อง พฤศจิกายน 68 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานไผก็ได้เห็ดปวกเนาะ
แม่น
สิมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกนี่ล่ะพี่น้อง หลักๆ แต่ว่าเห็ดเผิ้งเห็ดหยังเฮาก็หาไปนำนะพี่น้อง เฮาสิโชคสิหมานบ่ พิกัดเก่าล่ะพี่น้อง หมายเก่าหมายเดิมเนาะจ้ะ ภูพระลานสูง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลจ้า ไป
ไป ไปลุ้นนำกันเบิ่งมื้อนี้
สิโชคสิหมานบ่เนาะ
แม่น สิโชคสิหมานส่ำใด ไป
ผึ้งเลือดจ้ะ ผึ้งดำ ผึ้งแดงจ้ะ ใหญ่อยู่บ่ดอก ดอกแมงกิน เงินดอกแมง อ้อ ดอกบ่ใหญ่ เอ๊ะ
แมงกินบ่
โอ้ย แบบ
ขาโกน
บ่ผ่านเฮ็ดอันนี้
ขาโกน
ขาโกนอีกเหรอ
เออ บ่ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ แนมเห็นมาแต่ไกลเลยจ้ะ ออกเป็นหมู่เลย แม่น่ะเห็นแล้วแม่ มา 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 มา
ฮะ
พอแล้ว พอแล้วจ้า เป็นหมู่เลย เห็ดผึ้งเลือด
ใช่เห็ดผึ้งเลือด
เด้
อู้ อีหลีตัวนี้ เป็นขอน ออกเป็นหมู่เลย นั่นบอกกะแม่นบ่นั่น
เออ ก็ อู้ อันนั้นก็แม่น
พี่น้องมึงแน่น่ะ ดอก อุ้ย ดอกนี่มันหลุดหน่อยเนาะ
มันหัก
มันหักนี่ นี่
นี่เดี๋ยวดอกน้อย
ดอกน้อยมันก็มีอยู่นี่ โอ้ย
เออ นี่เห็นแล้ว ดอกนึงเห็นแล้ว
บ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เพิ่นก่อนก็เห็นนะ โอ้ บ่ได้ตัดขาหยาบเพิ่น
โอ้ย เพิ่นบ่บอกนี่ สองดอก สองดอก
อ่ะ สองดอกไปเพิ่น หมาน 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 เผึ้งเลือดกับแกงแซ่บจ้ะ อ่ะ เบิ่งนำพญาคอน
เอาไปหามาเห็นหมู่มันอีก
บ่
ดอกหาอีกก่อน
ว่างามตัวนี้เด้อ ไหน
นี่ดิ นี่ นี่
เออ
ออกเห็ดผึ้งเลือดเนาะ ดอกพอดีนะ ดอกบ่เฒ่านะ
ดอกพอดีงาม ดอกพอดีแกงอะนะ
ดียำปุดๆ ดีๆ หามึงอีก
แดงจ้ะ ดอกงามเด้อ แดงนะ มาเบิ่งเพิ่นก่อนก่อน โอ้ย นั่ง นั่ง พอแล้วนั่ง
พอแล้วบ่
เออ นั่นเด้ดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่ง
พอแล้วบ่จ้ะแม่
โอ้ พี่ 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 โอ้ย เป็นหมู่เลย
เห็ดอีหยังล่ะ
เห็ดผึ้งเลือด มีแต่ดอกงามๆ เลยล่ะ
บ่จ้ะ เอา
นี่ นี่ นี่
เอาจ้ะ เอา
ตรงนี้ล่ะ
หนุ่มบ่นี่
หนุ่มเลยเนาะ พุ่นน่ะ
หนุ่มอยู่จ้ะ ไหนเป็นหมู่
นี่มาเบิ่งดิล่ะพี่
โอ้ เป็นหมู่นี่ตัวนี้ โอ้ย นี่ นี่ก็แม่นตัวนี้นี่
แม่น แม่นว่ะ
โอ้ย ตาเห็นเบิ่งก่อนอยู่เด้อจ้ะ
มีแต่ดอกหมกๆ เนาะ
พูนข้างในก็มีจ้ะ
พูนดอกหนึ่งอยู่เทิงโพนพูน มันอยากบานตอนนั้น นี่ ดอกนุ่มๆ เลยจ้ะพี่น้อง
บานเห็ดผึ้งเลือดเด้อจ้ามื้อนี้
พุ่นน่ะ แข็งดีเด้นี่
ได้บ่ดอก
อันนี้เลยเป็นหมู่เนาะ
อันนี้เลยเป็นหมู่จ้ะ
โอ้ย
ขา
พุ่นน่ะ สุดยอดเลย นี่เอาเห็ดอันนี้ก่อน เห็ดอันนี้เห็ดผึ้งน้อยกินได้ อุ้ย อวบเลย เอาผุนมาดอกนี่ยังบ่เห็นเนี่ยนะ สองดอก เห็นดอกยังทุกคน จะว่าสิได้จ้ะ
โอ้ย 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 น้ำเด้อแม่
โอ้ ได้บ่ดอก คือบ่
ยังได้อยู่บ่
ได้เนาะเนาะ อ่ะ ยังแข็งๆ อยู่ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ อวบๆ เลยจ้ะ อุ้ย
ขา
สุดยอดเลยพุ่นน่ะ อุ้ย ออกมาติดกัน ดอกจุ่มๆ เลย ปล่อยมานะ
ก้อนพออยู่ โอ้ นี่ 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 พอแล้วจ้า พอแล้ว
โอ้
พอแล้วจ้า มาย่างมาพ้อพอดี
บ่มีหมู่มันบ่เนาะ
ดอกสวยนะจ้ะ
ดอกงามเลย เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ อู้ย ขาตะปูเลย ผึ้งเลือด
เดี๋ยวว่าปกไว้ก็ปก ปกไว้เด้อจ้ะนี่ ดอกน้อยๆ ให้แม่ปกไว้จ้ะ ให้ปกไว้แม่ มันน้อยเกินไป
โอ้ย เป็นเงาเลยตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย ดอกงามแฮง
เอาแต่เขาเอาตัว
ปกไว้บ่แม่
ไปเห็นก็มาเอาไปแกง
ปกไว้แม่
มันปกติ
เอาเลย เอาเลย
มีดบาดมือ
ถ้าปกไว้แล้วบ่มีคนมาเอานี่ ม่วนเด้
ม่วนอยู่
โอ้ย ดอกงามอยู่ จักมื้อแม่ปกไว้
โอ้โห จำบ่ได้
นี่ เห็น มองพอเห็น
เห็นไปตัวมันเงื้องขึ้นมา
น่ะ เห็นปะ
โอ้นี่ โกน นั่น
ผึ้งเขา
ผึ้งตอง
ผึ้ง ตัวนี้ผึ้งตอง ตัวนั้นผึ้งเขา
บ่ เห็ดผึ้งเขาท้องเหลือง เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เห็ดหน้าแดง กำลังขึ้นสูง สองดอก โอ้ย ดอกนี้งามแฮง พุ้นน่ะ เผิ้งสีชมพูจ้ะ ดอกงามนะ เห็ดเผิ้งสีชมพูจ้ะ สามสองดอก สามดอก เห็ดหน้าแดง เอาพ้อเห็ดบ่ ตัวนี้เห็ดเผิ้งตอง
แล้วบ่ได้บอก เราบอกว่ามาก่อน
บอกอยู่
พ้อเห็ดตองละ เบิ่งส่ง
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
แล้วเห็ดเผิ้งเขาโกนหม่องอีก ก้นเคลียร์หลายๆ นั่นล่ะ
โอ้นี่ มันต้องบ่มาเนาะ มาไปสิ ผู้ใหญ่ขอนพ้อเห็ดบ่คือเอิ้น เอาเลยตัวนี้ ซ้ำนี้โอเคอยู่ หัวหลุด
แต่ว่าขาโกนอยู่เด้ แต่ว่าแซ่บ เอาไปแกงก็แซ่บอยู่จ้ะ ได้ไหมเนาะ
แม่น
แซ่บกว่าเห็ดเผิ้งเลือดอยู่ดิ
บ่ละบ่ละ เอาไป
เอาวะ เดี๋ยว
เอาโกนตรงเข้ากับปาดออก ตัวนี้มันโกนเข้ากับปาด
พอแล้วจ้า
พอยังไงนาง บ่มีบ่เห็ดเผิ้งเลือดอยู่นี่ ไม่เคยออก
เห็ดปวกดอกหนึ่งจ้ะ
เอาคือออกดอกเดียว
โอ๊ย บ่แม่น เห็ดปวกสามดอก เห็ดจูมดอกหนึ่ง เห็ดปวกจูมดอกหนึ่ง
เอามีหมู่บ่ ต้องมีหมู่เด้
นี่ นางเก็บเห็ดอันนี้
เห็ดอิหยัง อ๋อ เห็ดนี่ก็กินได้ตัวละ มันก็แซ่บอยู่เด้นี่
เอาบ่
เอาเลยเนาะ
นี่ดิแม่นี่ นี่ อันนี้เห็ดปวกจูม
เออ เอามีดน้ำพองกิน
เอ้ย เอาไป
กินดิล่ะ แม่ได้ถือล่ะ
มาพอ เอามา มีด
บ่มีหมู่บ่ฮะ
เอา
ไปจังว่าขอหมู่
มันต้องมีหมู่อะ พ่อใหญ่ขอนซะล่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ขอนได้บักหลายดอกหนึ่งพุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งเลือด นี่งาม งามบ่ นะ เดี๋ยวนี้ปาดขา ก็แนวนี้ตัวละ เห็นหมู่บ้านมันก็มีหมู่มัน หาหมู่มัน เห็ดปวก นี่เอามีดน้อยปาดข้ามแน่นี่
คือได้หลายแท้
ได้หลายดอกยังวะ บ่ได้ถ่ายตอนเก็บ เพิ่นจะอยู่ทางไหนแล้ว หาแยกกันหา มันจะดอกจุ่มๆ เนาะ
ยังว่าอีพ่อขี่รถไปแล้วเด้นี่ ได้ยินเสียงรถคันหนึ่งขี่ไป
บ่ ดอกจูมงามอยู่ ไปมาก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
หลายกว่าเมื่อวานนี้จ้ะ
เดี๋ยวเครื่องกระตาล่ะ เป็นเลือดจ้ะ โอ้ย ทีละ
ขางาม แม่ไปเบิ่งหม่องเห็ดเผิ้งขาโกน
มันใหญ่บ่ติ
ใหญ่บ่ ตัวสองดอก ตัวนางหักไม้ลง
เออ นี่บ่
ใหญ่ขึ้นอยู่กว่าเก่า เก็บโลดละจ้ะ มัน โอ้ย ขาโกน ตัวบ่เป็นตา
เรียกพวกไหวนี่ บ่ใหญ่
เปิดเอาโลดแม่ คือสิบ่ใหญ่ดอก
เนาะ หันถืกแดดเนาะ
แม่นจ้ะ ไปเอานำพ่อ แต่ว่าเพิ่นขอสองดอกเพิ่นหั่นว่า แม่นจ้ะ บ่มีไผไปเก็บ มันเปื่อยถิ่มสองดอก เฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเนาะ
หม่องมันเคยออกก็บ่เข้ามา
อยู่หม่องเทิงๆ ก็อีกไปอีกบ้านอีกสองดอกเทิงๆ
ดอกใหญ่
แม่เบิ่งคือจั่งดอกงามอยู่ มันเปื่อย
งามแล้วล่ะ มันคือราคาเลย มันดำ นั่นล่ะ ตัวนั้นเปิด
เฮ็ดตะปูเลย
อู้หน่อ
อุ้ย ดอกกิน ขาคักเลย ตะปูเลย ตัวนี้หักเลยตัวนี้ เอาไว้บ่นะ เอาไว้ดอกนี้ เอาเนาะ เอาหาตะปูดอก โอ้ บ่ใหญ่ดอกนะ ฮะ ตัวนี้ขาตันอยู่ โอ้ เห็ดกอ กอแดง
แม่เปิดเอาเนี่ย นี่ อีพ่อเห็นดอกหนึ่งอยู่ เอาหยังไปเอา
อยู่ไส ดอกจูมเนาะ โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะ กำลังพอดีแกงเลยนะ
มันออกเมื่อวานบ่เห็น
กำลังเนาะ
หา
เมื่อวานเฮาบ่ได้หาเด้
กำลังพอดีงามยังวะ
กำลังเลย
ดอกขาว ครับ ขาว
ถ้าฝนบ่ตกก็มันแดดมาเรื่อยๆ มันก็สิ
แม่นเห็ดปวกอยู่ไหม
แม่น น่ะ กำลังจูม
มาเบิ่งฮ่มเห็ดผึ้งเลือดอยู่นี่จ้ะ แม่บอกว่ามาเบิ่งมีบ่ แม่ว่า ใส่ล่ะ มีบ่น้อ อู้ แม่ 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 เห็ดผึ้งเลือด มีอยู่ฮ่มนี่ ฮ่มมันออกประจำจ้ะ ฮ่มนี่ จักแล้วว่าหันได้นับอยู่นี่ บ่ทันเห็น มาเบิ่งติจักดอก
ใช่ดอกที่หัน
นี่เด้ เห็นดอกหนึ่งนี่
โอ้ นี่ได้สองสามสี่พุ่นตัวนี้
พุ่นบ่
นี่บ่
เออ แม่นอยู่ตัวละนั่น
นี่เด้ ดอกหนึ่งนี่
นี่จ้ะ
โอ้ย เดี๋ยวดอกงามๆ เนาะ
แม่นจ้ะ เอา
โอ้ย หมานเห็ดเด้อมัน
นี่เด้แม่
นึกว่าสิจ่งไว้
บ่จ่งแล้ว
มันติดกัน
มันก็พอได้อยู่ โอ้ย ดอกงาม
เนาะ นี่สิล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่ขาอวบๆ เลย มันก็เมื่อวานนี้เนาะ
แม่นจ้ะ พ้ออีกแล้วบ่แม่
พ้ออีกแล้ว สองดอก
บ่
อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ
โอ้ย หมานอยู่จ้ะ หมานอยู่ นี่เนาะ เดี๋ยวพอดีเลยดิ ดอกน้อยมันก็มีอีก
นี่คือดอกกระตาพี่น้อง หลายๆ เติบเลยนี่ เห็นนะ ตาใหญ่เด้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดมีแต่ดอก
นี่ล่ะ อัน งามเนาะแม่ กระตาน้อยที่สุดของยายกร สิหาซื้ออันนี้น้อยกว่านี้ก็บ่ค่อย บ่มี มีแต่ใหญ่สั่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ ไปหาต่อ
ต้นผ้าโกน ย่านเน่าอยู่นี่ แต่ดอกส่วนมาก
เนาะ
โอ้ย บ่ใหญ่ดอกเนาะ
บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ เอาไว้ก็บ่ใหญ่ดอก นี่อันสิใหญ่อยู่
เออ เอาตัวไว้ เอาไว้ตัวนั้น
จังสิใหญ่บ่ใหญ่ละตัวนั้น
อ่ะ ขามันโกนค่ะ เดี๋ยวแต่ดอกมัน โอ้ กลับเมือเลยจ้ะ เบิดเมืองหาหรอ มันก็ออกแต่หม่องเคยออกดีๆ นะ
เห็ดหาดหลายโพด
เออ เห็ดหาดก็หลายโพด เห็ดหาด อันเห็ด เก็บเห็ดหาด เห็ดข่าเขาเอิ้น แต่ว่าทางนาจรวยนี่บ่ค่อยนิยมกินเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางอื่นเขาก็กินอยู่ มันเผ็ดนี่แหละ เออ ใส่เห็ดนี่หยัง พูดมันเฒ่าถิ่มตัวนี้เข้ามาเลย
เฮาก็บ่เบิ่งนี่
อื้อหือ
เฒ่าสิ
อันนี้
เฒ่าถิ่มอีหลีตัวนี้เนาะ
เขาบ่ค่อยได้หาได้เถอะ มาก็มีแต่
หาแต่เขาหาทางแค่นี้ บ่ค่อยมีว่ามันออก
เดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ขอนก่อน แล้วพ่อเฮ็ดอิหยัง พ่อเฮ็ดหยัง ฮะ ไปเบิ่งเห็ดนำพ่อใหญ่ขอนก่อน พากันเมือ พอได้แกงอยู่ มื้อใดว่าสิบ่ได้ก็ได้ แต่ว่าหันได้บ่เต็มตาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง เคิ่งตา แกงใหญ่น่ะนะ ไสล่ะ ฮะ ไส บ่ได้เต็มตาแล้ว เว้าถึง เว้าให้พี่น้องฟังว่าบ่เคยได้เต็มตาช่วงนี้ เห็ดออกบ่หลาย โอ้ เห็ดเผิ้งน้อย
เอาอยู่บ่
เอาเลยเนาะ เฮาสั่ง
นี่
เป็นบักหลายหนึ่ง เก็บเอา
เห็ดอันนี้
แกงแซ่บกันได้นี่
เห็ดนี่แหละ นั่นเห็ดนี่
นี่พี่น้อง เห็ดชนิดนี้ก็กินได้เด้อนี่ เป็นเห็ดเผิ้งน้อย
เห็ดงอตอมันเฒ่า
ไปแกงแซ่บคือกัน มันหันดอกน้อยซื่อ
ๆ โอ้ สวงมันออกหลายๆ เห็นเขาเก็บเต็มตาอยู่เว้ย มันออกนำขาค่ะ
เห็ดอันนี้
เห็ดนี่แหละ
เอาให้ต่อ
นี่แม่มาเอาพี่ เดียวกันนี่นะ
โอ้ย เอาไปแกงแซ่บเลย เพราะว่าแซ่บเด้ เคยไปแกงกินแล้วมันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเสียแต่ว่าดอกน้อยเท่านั้นล่ะ
เก็บมาก่อนสองดอก
เก็บมาที่กระป๋อง
เรื่องที่สี่
เก็บมาใส่ตะกร้า
เออ
มันเป็นสีเห็นมีสอง
พอได้อยู่บ่เห็ดเผิ้งเลือด
บ่
มาพี่น้องมาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง ได้เครื่องตาเนาะจ้ะ เครื่องตาใหญ่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดกันเน้นๆ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ เพราะว่าเห็ดมันบ่ ฝนบ่ถืก มันละแข็งงามๆ ดีเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ก็พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง มาหาก็ไผดูย่างก็พอได้อยู่ดอกเห็ด แต่ว่ามันก็ อันไผบ่ฮู้ฮ่มแน่ก็บ่ได้ดอก เพราะว่ามันออกหน่อยแฮง ออกเป็นบางฮ่มเนาะจ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า